กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคนนะจ๊ะเนาะ ยายหวีสิพาไปเก็บเห็ดจ้า อันหิมะปล่อยๆ พี่น้อง ดังเลเกนชนีพี่น้อง เขาพาเขาไปย่างเลาะป่าเลาะเขาพี่น้อง ก่อนอื่นก็ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกซับเด้อพี่น้องเด้อ ขอบคุณหลายๆ จ้า จากใจยายหวีพี่น้อง ขอบคุณหิมะ หิมะปล่อยๆ พี่น้อง นั่งเฝ้ากองข้าวอยู่เฮือนก็หนาวพี่น้อง ไปย่างออกกำลังกายในป่าจ้า เข้าไปเบิ่งกันเนาะว่าเฮาสิได้เห็ดหยังแหน่จ้าพี่น้อง ไปจ้า บ่ให้ยายห่าง ไปเบิ่งไปชมกันในป่าเนาะพี่น้องเนาะ สวัสดีกันในป่าจ้า ก่อนที่ออกจากบ้านกันรีวิวสถานการณ์ สถานะอากาศ ให้พี่น้องเบิ่งจ้า เบิ่งปล่อยๆ หนาวพี่น้อง หนาววีวีจ้า เข้าไปเบิ่งในคลิป รับชมรับฟังในคลิปจ้า กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคนจ้า เก็บเห็ดกับยายหวี วันนี้มาเก็บเห็ดหูหนูจ้าพี่น้อง พี่เบิ่ง กำลังใหญ่พอดีเลย ฉันบ่ได้มาทางนี้นานแล้วพี่น้อง เป็นหยังติ ฝนบ่ค่อยชุ่มฉ่ำวะแท้กีฬา ฝนพุ้นน่ะพี่น้องเบิ่ง พุ้นยาวไปแม่นเบิดจ้ะ อุ้ย แม่นเบิดเลยจ้ะพี่น้องพี่ จ้าพี่น้องเก็บเนาะจ้าเนาะ แล้วไกลบ้านพร้อมพี่น้อง แล้วมันก็ไกลบ้านพร้อม ฉันเดี๋ยวเบิ่งเห็ดพร้อมพี่น้องว่ามันเกิดอยู่หม่องอีกขอนทางพุ้นบ่ พุ้นทางพุ้นอีกพร้อมจ้า นี่จ้าพี่น้อง เอาบ่หายใหญ่ห่างเนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามยายหวีนำแหน่เด้อจ้า เก็บเห็ดกับยายหวีจ้าพี่น้องจ้า น้องเบิ่ง งามๆ เด้อจ้า หยุมเอาหยุมเอา ป๊าดพี่น้อง เพีย เบิ่งดอกมันจ้า ดอกมันพี่น้อง อุ้ย แซ่บพี่น้อง แซ่บ เห็ดหูหนูซุมนี่ ปีกายนี่ฉันก็มาเก็บพี่น้อง ปีกายฉันก็มาเก็บ มันบ่ทันได้ออก ฝนบ่ค่อยหนาหลายทางนี้พี่น้อง ฝนบ่ค่อยนั่นหลาย มันออก จ้า พี่น้องเบิ่งพุ้นน่ะ เห็นบ่ เห็นนำบ่เนาะ ขออภัยเด้อจ้า ฉันก็เบิ่งแต่เห็ด บ่เบิ่งกล้อง พี่น้อง เอา ยาวไปเลยจ้าพี่น้อง พี่จ้า สุดยอดเลยจ้าพี่น้อง เบิ่งเพีย อันนี้น้อยก็หลายก็บ่เอาพี่น้อง ฉันตากแห้งไว้พี่น้อง จ้า ตากแห้ง กินบ่ทันก็ตากแห้งพี่น้อง เอามาทางพี้บัดนี้พี่น้อง พี่เห็นบ่ เห็ดภูอยู่พี่ พี่น้องเบิ่งเอา เพียอันนี้แฮงงามคักพี่น้องเพีย เดี๋ยวไปถ่ายรูปทางพุ้นจักหน่อยก่อนเนาะพี่น้องเนาะ ข่อยโชคมันหมานเลยจ้ะพี่น้องมื้อนี้ เดี๋ยวพี่น้องเดี๋ยวเด้อ ไปหมุนก่อน มันออกบ่ได้เห็นบ่นะจ้า มันต้องไปยืนทรงโตทางพุ้นจ้า ไปทางพุ้นเนาะ น้องมาแล้ว มาทางพี้แล้ว เพียพี่น้องเบิ่ง ฝนหิมะพี่น้องลงตอนนี้ Regenschnee พี่น้อง เยอรมันก็ได้ เพียพี่น้องเบิ่งความงาม อ่อนๆ จ้ะพี่น้อง อ่อนๆ แม่นเบิดจ้ะ What is that จ้ะ กีฬา komm her เสียงรถเพิ่นมาพี่น้อง กีฬา komm her กีฬา กีฬา komm her เสียงรถเพิ่นมาพี่น้อง เพิ่นบีบแตร รถอัน Forst พี่น้อง รถอันกรมป่าไม้จ้าพี่น้อง เพิ่นมาเอาอาหารให้นกในป่าจั่งซี้พี่น้อง เพิ่นปล่อยหมามาเมื่อกี้นี่จ้า ฉันคิดว่าเพิ่นคงจะเห็นฉันอยู่ดอกพี่น้อง เพิ่นปล่อยหมา เพิ่นบีบแตรเอิ้นหมาไป ฉันเห็นหมาแล่นออกไปว่าหั่นน่ะ ป๊าด สุดยอดเลยพี่น้อง หยุมเอาเด้อ หยุมเอาจ้ะ ฉันตกใจเบิดเมื่อกี้นี่ จ้าพี่น้อง มาทางพี้จ้า ทางพี้เพิ่นเอา โอ้ย นี่ขี้นกพี่น้อง บ่เอาจ้า งาม <coughs> สุดยอดบ่พี่น้องเพีย จ้าพี่น้อง เดี๋ยวจะพาพี่น้องข้ามไปฟังพุ้นอีกจ้าพุ้น แม่นเบิด นอนละเนระนาดอยู่พุ้นจ้า พี่น้อง แขนขอนนี่บ่ทันได้น้ำหลายพี่น้อง เห็นบ่ นี่จ้า เพีย มันได้น้อยโพดจ้าพี่น้อง เพีย มันน้อยโพด ประมาณนี้พี่น้อง เดี๋ยวเอามาเก็บอีกจ้า จนฮอดมีนาพุ้นพี่น้อง เห็ดอันนี้ พี่น้อง พี่จ้า ข่อยหมุนเข้ามาสุดๆ เลยพี่น้อง ยืนทรงโตยากจ้า กล้องหมุนเร็ว ขอโทษเด้อพี่น้องเด้อ นี่จ้าพี่น้อง ฝุ่นอ่อนๆ พี่น้อง ทั้งฝุ่นยาว ฝุ่นจ้า แม่นเบิด ย่านกีฬามันแล่นออกไปหาเพิ่นพี่น้อง เมื่อกี้นี่ เพิ่นบีบแตรติดๆ เนาะ หมาบางทีมันสิลุมกันเนาะ ยังว่าน้ำหมาพี่น้อง จ้าพี่น้อง งามๆ เลยจ้าพี่น้อง เอาต่อไปพุ่นพี่น้อง อันนี้ข่อยคงเอาไปบ่ถึงแล้วพี่น้อง พี่ มันอยู่ฮกจ้า อยู่ฮกพี่น้อง ประมาณนี้ พุ่นกีฬาหมุนอยู่พุ่นพี่น้อง เพิ่นย่าน ไป komm komm raus พี่น้อง สิออกไปกับกีฬาก่อน ออกไปทางนี้ก่อน แต่ว่าเห็ดสะลงนี่เด้อล่ะพี่น้องเอ้ย เบิ่งทางหมุนพี่น้อง มันหมุนยากจ้า ไปสิพาไปเอาหม่องนึงออกมาพี่น้อง เห็ดอันนี้มันเกิดอยู่ต้นโฮลูเด้อ เด้อพี่น้องเด้อ ตายวันนี้ข่อยหัวซักหัวขวม มีรถมาพี่น้อง รถมา พี่ดา komm her รถอันเก่าน่ะจ้า เพิ่นมากับหมาเพิ่นพุ่น จ้าออกมาประมาณนี้แหละพี่น้องอ๋อนี่เด้ ค่อยเข้าไปแล้วเขาบ่เห็นเมื่อกี้นี่พี่น้องพี่ พี่จ้า มีสัตว์มากินอยู่นะพี่น้อง มีสัตว์มาหยังกินอยู่จ้า เพิ่นว่าอัน เอียงก็เพิ่นเอาอาหารให้นกนะพี่น้องฉันบอกอีกแล้วพี่น้องเลย จ้าประมาณนี้แหละพี่น้อง ปลาหัวรูเดอร์พี่น้อง หกอึงตึงปุ่น บางทางเข้าไปฉันหมุนไปหันจ้า นี่จ้าพี่น้อง เก็บจ้าฉันมาฟังนี่อีกแล้ว ปาดงามบ่จ้า เห็ดผู้อยู่อยู่พี่น้อง นี่เห็ดอิโนกิพี่น้อง ทั้งสันบ่หลาย เห็นเมื่อกี้นี่หลายๆพี่น้องแต่ว่ามันอันเข้าไปเฮียนเพิ่นบ่ได้ เข้าไปเฮียนเพิ่นบ่ได้พี่น้อง วางไว้นี่กัน อุ้ยพี่น้องเบิ่ง ทั้งพี่จ้า ว้าวสุดยอดเลยเห็ดผู้อยู่อยู่พี่น้องเลย ลองเบิ่งพี่อันนี้บ่เอาหรอกจ้านี่ สวยเลือกได้พี่น้อง อ่อนๆนี่ก็แห้งแล้วพี่น้องอย่าพี่น้องเห็นอย่าไปเกลี่ยกาบไม้ออกแล้วพี่น้องกาบไม้ ออกเห็ดบ่เกิดได้จ้ะนี่เห็นบ่นี่ ซุ้มนี่นานแล้วจ้ะนี่เกิดนานแล้ว พี่จ้า อันนี้กำลังออกจ้ะ อ่อนๆอยู่ <coughs> มันมีเห็ดอิโนกิพี่น้องเข้าไปบ่ได้บางหันเนาะ งามค่ะเห็ดอิโนกิ ไปต่อพี่น้องพี่น้องนี่จ้าเห็ดหูหนูซุ้มนึงมันเฒ่าแล้วพี่น้อง ขอนนี่ฉันเคยมาเก็บจากปีไก่พุ่น เดี๋ยวไปเก็บฟังพุ่นอิโนกิก็ขึ้นแต่เนี่ยบ่งามพี่น้อง อ่อนๆจ้าพ่อแม่พี่น้อง อันนี้น้อยโพดจ้าบ่เอาจ้าพี่น้อง น้อยโพดบ่เอา พี่น้องต่อจ้าฉันถ่ายรูปพี่น้องเพีย สุดยอดป่ะจ้า เต็มเลยพี่น้อง เพียพี่น้องเอ้ย นี่ซุ้มหนึงจ้าพี่น้องเพีย ปาดปวดโพดเลยพี่น้อง พี่เด้อ ยังบ่ทันได้ลูก เพีย สุดยอดเลยจ้าพี่น้อง เห็ดอิโนกิบ่หลายพี่น้องทั้งฉันน่ะ หมุนจ้าพี่น้องหมุนเนี่ย มันอยู่ต้นโฮรูเดอร์พี่น้อง โฮรูเดอร์จ้า เด้อเขาเมีย นี่จ้าซุ้มหนึงพี่น้อง อ่อนๆจ้าพี่น้องเห็ดหูหนูจ้า หนาวพี่น้องหิมะลงหิมะฝนจ้า อันนี้สงสัยมันเบี้ยเกินพี่น้อง อันเอียงก็ตัวทากตัวนาคนะจ้าเพิ่นมาอัน กัดพี่น้องพุ่นขอนหนึงพี่น้องเด้อเด้อค่อยสิหมุนไปค่อยมาเอาทางนี้ก่อน พี่ดาโมเมนต์ จ้าพี่น้อง เห็ดหูหนูอ่อนจ้าพี่น้องเพีย โอ้ยโอ้ยโอ้ยสุดยอดจ้า ท่านเป็นน้ำแข็งมันเก็บยากพี่น้อง อ่อนๆจ้า จ้าพี่น้องต่อจ้า เห็ดนางหนูเห็ดหูหนูพี่น้อง เห็ดหูหนูอ่อนๆพี่น้องเบิ่งพี่จ้า สุดยอดเลยเนาะพี่น้องเนาะแซ่บเด้อจ้าพี่น้องเห็ดหูหนูธรรมชาติ จ้า พี่น้องว่าพ่อเห็ดอิโนกิยักษ์จ้าพี่น้อง ดอกใหญ่ยักษ์เลยจ้า เพียเฒ่าพี่น้อง เห็ดอิโนกิจ้าขามันสีดำๆพี่น้อง ขามันสีดำๆ สองสามดอกพี่น้องแซ่บจ้าอุ้ยล่วงซะเนาะ ฉันมาทางนี้ซ่าพี่น้องป้าทางนี้มันอันนั้น จ้าขามันจะดำๆพี่น้องอิโนกิ อิโนกิงามๆจ้าพี่น้อง นี่ดอกน้อยจ้า ฉันมาซ่าพี่น้องทั้งนี้เป็นหยังวะติ มันว่ามีรถมาพี่น้องให้พ่อใหญ่ทอสั้นเรามาส่งจ้า เห็ดอิโนกิพี่น้อง สามสี่ดอกแซ่บพี่น้องเห็ดอิโนกิฉันมีเมนูอยู่แล้วจ้าพี่น้อง ฉันเคยเห็ดอยู่ เคยเห็ดเมนูไปอยู่จ้า ไปต่อจ้า ตรงนี้เพิ่นล้อมไว้มันเป็นบ้านอันบ้านพักอันนั้นเพิ่นพี่น้องเห็ดอิโนกิพุ่นน่ะพี่น้องเบิ่งพุ่นน่ะ เห็ดอิโนกิพี่น้องเดี๋ยวข่อยสิเข้าไปได้บ่พี่น้องเพิ่นอ้อมหัวไว้เบิดเด้อจ้าทั้งนี้ พุ่นพี่น้องเห็นบ่ มองผ่านหัวพี่น้องเห็ดอิโนกิแซ่บพี่น้อง เห็ดอิโนกิพี่น้องเพีย โอ้ยจั่งใดข่อยสิเข้าไปได้เนี่ยมันเห็นหัวบ่ นี่พี่น้องออกมาจากป่าหม่องนั่นน่ะ ป่าเห็ดหูหนูนะจ้า ทางนี้ก็ป่าสนพี่น้อง นี่ป่าสนเป็นทางย่างมานี่จ้า อุ้ยสะอ่อนให้มาอาทิตย์ก่อนผุนพอดีเลยเห็ดอิโนกิรุ่นนี้พี่น้องเห็นบ่ เห็นบ่จ้า ฉันเข้าไปบ่ได้พี่น้องอีจ้าเพิ่นอ้อมหัวไว้พี่น้อง มันเป็นอัน น้ำแรงใจน้ำนี่แหละพี่น้องฉันว่าหมองนี้นะเพิ่นเห็นบ่พี่น้อง เขาเจ้าเอาอันปิดหัวไว้เบิดจ้าเป็นบ้านพักของยักษ์พี่น้อง ยักษ์ก็คือนายพรานล่าสัตว์พี่น้อง นี่จ้าเขาเจ้ามานี่ เห็ดอิโนกิเกิดอยู่หมองหันพี่น้องพุ่นน่ะ เขาบ่ได้จ้าเพิ่นล้อมรั้วไว้จ้าพี่น้องบ่ได้เก็บจ้าจ้าพี่น้องเพิ่นเอาอันอาหารมาถิ่มไว้นี่พี่น้องให้นกกินจ้า ให้นกกินนกมันก็สิมากินจ้าซุมใดเคยกินมันก็สิมากินพี่น้อง จ้า นายพรานว่าหั่นเนาะที่เพิ่นเข้ามาว่าหั่นน่ะจ้าพี่น้องย่างออกจากอันนั่นมา เห็ดอันนั้นมา เห็ดอันหางไก่งวงจ้าพอเห็ดนางรมขอนนี่บ่เอาเด้อพี่น้องเด้อ โอ้ยมันเป็นเสื้อต่อไปจ้า บ่เอาจ้าพี่น้อง งามๆอยู่นะพี่น้อง ฉันมีพอแล้วแม่เห็ดนางรมพี่น้อง บ่เอาเด้อจ้าพี่น้องเด้ออย่าว่าล้ามาจ้า เป็นพุ่มก่อใหญ่สิเอาเลยจ้านี่ ไม่ได้เห็ดหูหนูหลายพี่น้อง จ้า โอเคจ้าไปต่อพี่น้องพี่น้องฉันว่าพ่อเห็ดหางไก่งวงน้ำจ้าอย่า เห็ดหางไก่งวงน้ำ ต่อน้อยๆจ้าพี่น้อง ต่อน้อยๆนี่ เดี๋ยวเปิดเบิ่งก่อนเดี๋ยวเด้อพี่น้อง ฉันก็เบิ่งแต่เห็ดบ่เบิ่งกล้องพี่น้อง จ้า ลักษณะเป็นขนขนหางไก่งวงพี่น้อง หางไก่งวงจ้า แต่มื้อนี้ได้เห็ดหลายพี่น้องเดี๋ยวจะเฝ้าจะมาเก็บอีกคลิปนึงเนาะ จ้า เห็ดหางไก่งวงจ้าพี่น้อง รู้หม่องมันแล้วว่ามันออกหม่องนี้เนาะ จ้าเดี๋ยวไปต่อกันพี่น้อง